สวัสดีครับผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับวันนี้พามาชมที่ดินฝากขายนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นลักษณะที่ถมแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้พื้นที่ประมาณ81ตารางวานะครับ หน้ากว้างประมาณ10กว่าเมตรได้นะครับ ผมเห็นเสาเขาแล้วนะ กับเสานี้แล้วก็น่าจะเป็นเสาต้นหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเสามุมนู้นนะครับ ตรงนี้น่าจะมีหมุดอยู่นะครับเป็นเสาพยานแล้วก็เขาบอกว่าออกรังวัดไปแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับที่ถมแล้วด้วยนะครับ ผมอยู่ที่ตำบลบางลูกเสือนะครับอำเภอองครักษ์นะครับจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินแปลงนี้81ตารางวานะครับ ลูกค้าฝากขายมานะครับ ราคาเสนอขายตัวนี้อยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ ติดถนนเลียบคลอง22ฝั่งตะวันออกนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดินดูหมุดครับมันมีต้นไม้ขึ้น นี่ฮะน่าจะตรงนี้แหละครับเนี่ยมีเสาหักอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เสาตรงนี้กว้างน่าจะกว้างประมาณ10กว่าเมตรนะครับ ประมาณ 14-15 เมตรได้มั้งฮะที่ตรงนี้นะครับหรือมากกว่านั้น หน้ากว้างดีนะครับสำหรับที่ดินตรงนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบก็มีบ้านประปรายนะครับฝั่งนู้นจะเป็นคลองนะครับ ตรงนั้นบ้านก็จะอยู่เลียบคลองนะครับ ก็มีบ้านหลายหลังนะครับโซนนี้นะครับ ที่ติดถนนก็เหมาะทำร้านค้าก็ได้ก็ดีนะครับ ก็จะมีบ้านแบบต่างจังหวัดนะครับอยู่ห่างกัน นะครับเดี๋ยวดูในแปลงที่ดินครับ แปลงที่ดินเนี่ยลักษณะถมแล้วนะครับตอนนี้ก็มีหญ้าขึ้นนะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นหมุดด้านหลังนะครับ หมุดด้านหลัง แปลงนี้ไม่ลึกมากนะครับแต่หน้ากว้างนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนเลียบคลอง22นะครับ ก็เหมาะทำร้านค้านะฮะถ้าผมวิเคราะห์นะครับหรือจะปลูกบ้านอยู่ก็โอเคนะครับ น้ำไฟ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เนี่ยนะครับก็สายไฟมีน้ำ ก็น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับเพราะว่ามีบ้านคนอยู่ฝั่งนู้นเยอะ ก็น่าจะ ดึงไฟข้ามมาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นซอยด้านข้างนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงมุมนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะจัดสรรเก่านะครับ ก็มีซอยอยู่ด้านข้าง ซอยด้านข้างก็กว้างประมาณสัก6 เมตรได้นะครับ ที่ก็ถมเสมอถนนนะครับดูแล้วก็เสมอถนนนะครับ ให้ผมวิเคราะห์ราคา 350,000 ที่ติดถนน สามารถทำร้านค้าได้ก็ราคาไม่สูงนะฮะถ้าว่า เราไปต่อยอดทำร้านค้าก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็สำหรับใครสนใจแล้วกันนะครับ ติดต่อผ่านผมมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ลูกค้าไว้ด้วยก็ได้นะฮะเดี๋ยว ใส่เบอร์ไว้ต่อรองอะไรก็ติดต่อกับลูกค้าโดยตรง หรือจะผ่านผมก็ได้นะครับ ผมจะใส่เบอร์โทรไว้ ก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ ที่ดูอยู่แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อยากให้เห็นแบบที่ดินแบบไหนนะครับ หรือให้ผมทำแบบลักษณะแบบไหนในการรีวิวนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมก็จะนำเสนอ ที่ดินบริษัทบ้างที่ดินฝากขายบ้างนะครับ ก็ฝากนะครับ กดให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ จะมาถ่ายรีวิวให้ดูบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ